เลือกตั้งสสหั่นนอปี่น้องจบลงตัวห้องเต็ดต้องสยาม มีแลนสไลด์ก้าวไกลล้นหลามโฉมใหม่แห่งความการเมืองไทยนี่ จากนี่ไปก้าวไกลว่าอีจักเลือกไผดีร่วมซ่อน หมู่เจ้าประจาตั้งตาแลก้อนว่าจักไปค่อนตังใด แต่ที่หันชัดถนัดสดใสคือมวลคนไทยไข่เปลี่ยนว่าอัน จึงลงคะแนนถมแน่นตีหั่นฝ่ายค้านเดิมมันชนะ แต่ตีรุ่นกันแถมด้านนั่นกะ คือการจัดตั้งรัฐบาล คอการเมืองนั่นทั่วบ้านสถานต่างก็วิจารณ์กันไปมากหน้า สูตรหนึ่งสองสามตามด้วยสี่ห้าอู้กันนานาหยิ่งนัก แต่สูตรใดๆขอได้จ่องจักเศรษฐกิจหั่นฮือดี ฮือมวลปิ่นน้องตรวจต้องสลีอยู่ดีกินดีบ่ตุกอยากกัน เกษตรกรรมทุกอย่างว่าอันราคาดีงามตัวพร้อม ราคาน้ำมันโลดกันนอบน้อมไฟฟ้าแถมห้องลดลง ที่บอกเอาไว้ตั้งใจจิตจงหาเสียงยงยงยามก่อนเลือกตั้ง อย่าลืมสัญญาที่จ่าจังจังประกาศตั้งตั้งไปนั่น ประเทศเขตขัน ยามเจียงจั่นจักเจริญหั่นด้วยดี ก็ตัวแตนนั่นที่เลือกดีหลีไปทำงานดีมีจิตตั้งมั่น บ่ไปขายตั๋ว มัวหาเศษหั่นหับเงินรางวัลใต้โต๊ะ จากนี่ไปไทยจักได้โละระบบเก่าเกื้อก็จา ก้อยพอไปนาพ่อแม่พี่แก้วน้องแก้วพร้อมแล้วรัฐบาลใหม่แหละนายเฮ้ย กราบขอบพระคุณท่านเจ้าพระครูวิมลศิลปกิจ ก่อนใกล้แต่งแต้ม เป็นกำข่าวสืบสานวรรณกรรมปืนบ้านลั่นนาข่าวห่ำกำสอ